สิ่งที่คุณเห็นต่อไปนี้ไม่ใช่อาหารไหม้แต่มันคืออาหารที่มีสีดำในวันนี้มีกินโชว์มาไกลกินทุกอย่างที่เป็นสีดำจะน่ากินหรือน่าหยีลองไปดูกันได้เลยสวัสดีครับทุกคนวันนี้ข้างหลังเป็นสีชมพูผมอยากให้มันเป็นสีดำมากมันจะได้คุมกับธีมนี้แต่เป็นว่า <laughs> อยากให้เป็นสีอะไรลองคอมเมนต์มาสีชมพูไปก่อนนั่นแหละครับเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าอะไรสีดำๆเนี่ยมันมักจะขมเพราะว่าอาหารแต่ละอย่างที่มันกลายเป็นสีดำมันอาจจะเกิดจากความร้อนที่มันมากเกินไปจนทำให้มันไหม้แล้วมันก็ขมเว้ยผมก็เลยมานั่งคิดว่าสีอะไรนะที่ทำให้มันดูไม่น่ากินมากที่สุดผมก็คิดว่าน่าจะออกมาเป็นสีดำเนาะเพราะงั้นวันนี้เราก็เลยมีกินโชว์มาไกลที่เขากินทุกอย่างสีดำแต่เราจะรู้สึกว่ามันอร่อยหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งเลยนะลองไปดูกันได้เลยครับตัวอย่างอาหารที่มีสีดำครับเช่นเค้กรสชาติมันจะเป็นยังไงทุกคนคือเห็นไกลๆผมคิดว่ามันขมนะแต่เค้กมันหวานกินไปอาจจะเซอร์ไพรส์อยู่ในตัวเองโปรตีนบาร์สีดำครับอันนี้เท่จัดสำหรับสายแบบเล่นกล้ามแล้วฉันกินโปรตีนสีดำแข็งแรง <laughs> อะไรแบบนี้เหรอมักกะโรนีเส้นพาสต้าต่างๆผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรนะมันมีหลายชื่อมากผมจำไม่ได้อันนี้ก็สีดำนะครับน่าจะย้อมสีลงไปหมึกไงเคยเห็นอยู่เส้นพาสต้าที่ทำจากสีจากหมึกดำกระเทียมดำอันนี้สวยนะครับเขาบอกกินแล้วจะช่วยเลือดลมไหลดีว่าเงี้ยแล้วก็บอกว่าเป็นยาบำรุงกำลังกินแล้วปึงปัง อะไรประมาณนั้นเบอร์เกอร์สีดำเคยกินนะครับผมว่ามันดูน่าอร่อยกว่าเพราะว่ามันมีหลากสีเว้ยแต่ถ้าผักสีดำเนื้อสีดำอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่น่ากินน่ะไอศครีมสีดำอันนี้น่าคิดเคยเห็นสีน้ำตาลสีเทาแต่สีดำปึ๊ดมันจะแปลกไปเปล่ามาการองสีดำครับแน่ใจนะไม่ได้ไหม <laughs> ฝึกทำครั้งแรกวะดิโดนัทสีดำผมว่ามันดูยากมากเลยเนาะที่จะทำให้มันดูหลากหลายเพราะว่ามันก็คือสีดำอะแล้วต่อให้คุณพยายามทำหน้าที่แตกต่างมันก็ยังดูเป็นสีดำอยู่ดีอะแล้วจะรู้ได้ไงว่าอะไรรสชาติแบบไหนวะเนี่ยให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับหลังจากนี้เราไปดูทุกอย่างที่พี่เขากินแล้วมันเป็นสีดำกัน
看看能不能成功。
ช็อกโกแลตเฉยๆนะผมว่าอันนี้สีน้ำตาลน่าจะเป็นโทนสีเข้มอะไรอย่างงี้ป่ะทำไมมันอยู่ในสีดำ เหยียดปะนี่ไม่นะอย่านะโอเคข้างในมันสีเข้มอยู่
哇，成功！
หุ้ยมันกี่ชั้นมันนะ โอ้โหสองคำหมดเลยเอาไว้ลองกันน้ำเปียกมือครับอันนี้ <laughs> นี่ไงสีดำของจริงครับผม ข้างในก็สีดำนะเอาล่ะงานนี้แหละที่ผมบอกว่ามันดูไม่น่ากินเลยนะครับแล้วกระทั่งอันเนี้ยเหมือนโอริโอเนาะโอริโอยังมีตัดขาวไงแต่อันนี้ charcoal ล้วนๆเลยพี่จ๋ายิงฟันหน่อยสิ <laughs> ลองเลือกดูนะครับว่าเมนูเหล่านี้คุณอยากจะกินเมนูไหนมากที่สุดเดี๋ยวผมจะไปดูที่คอมเมนต์ด้านล่างนะทุกคน
兰迪小黑，大黑。
อันนี้เป็นโมจิ ไอศครีม ลูกใหญ่มาก มันคืออะไรวะ เดี๋ยวขอโทษมันคืออะไรอ่ะเขากินอะไรอ่ะ เฮ้เอาเป็นว่าคิดว่าเป็นโมจิไอติมนะและแป้งโมจิถ้าทุกคนเคยกินแบบของจริงนะครับมันโคตรนิ่มและโคตรดีอะไรก็ เหมือนกันอันนี้เป็นไอติมนะหรือไม่ก็เค้กที่มีวิปอยู่ข้างในเขากินน่ากินมากเลยเนาะแต่เขาหนีบตรงคอ เขาหนีบตรงคอจริงเหรอวะผมถามจริงเหรอทุกคนแต่เสียงมันก็ชัดเจนดีไงเวลาเรากินเราก็จะรู้สึกว่า ฟังดูน่าอร่อยเหลือเกินเวลาเราดูไงผมพูดอะไรวะเนี่ย <laughs> ซาลาเปาโมจิ อุ้ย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  ดึงพี่ ถ้าไส้ข้างในสีดำนะใช่กว่าช่วยดูให้หน่อยว่าข้างในเนี่ยเป็นรสชาติอะไรแล้วก็ดันลิ้นออกมาผมนึกออกอะวีนอมเขากำลังกินวีนอมอยู่แน่นอน อุ้ยมองเป็นสีดำนะครับแต่จริงๆมันคือสีม่วงใช่ไหมจะเรียกว่าเป็นสีดำก็ได้ หลายคนอาจจะเคยได้กินแล้วนะผมรู้สึกว่ามันหอมนะครับความเป็นองุ่นเคียวโฮอะไรเงี้ย เขากินอะไรอ่ะเป็นเกล็ดๆดำๆไข่ปลาเหรอเนี่ยผมไม่สามารถนึกรสชาติออกได้ว่าโดยปกตินะครับเราดูกินโชว์พวกนี้ต่อให้เราไม่เคยกินน่ะเราจะนึกรสชาติออกได้แต่อันนี้มันมาไกลจัดอีกหนึ่งตัวนะครับเขาบอกว่ามันเป็นหอยเหรอ นี่คือการลูดเปลือกออกก่อน ปุ๊บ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 
给我个双击。
ทีเดียวเลยใครๆก็ชอบ
沙老师。
ไม่รู้อ่ะไม่รู้รสชาติอ่ะ <laughs> ดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่อ่ะ สีส้ม โอเคมันยังมีชีวิตอยู่นิดหน่อยหวังว่าพี่จะไม่กัดมันนะครับมันใหญ่ไปหรือเปล่า <laughs> ปล่อยน้องไหมคือใครที่ชอบดูรายการอะไรใหญ่ๆเนี่ยจริงๆผมมีที่ทำคลิปไว้อยู่นะของใหญ่ๆพวกนั้น <laughs> มันก็ขำๆดีนะครับ หน้าตาเหมือนช็อกโกแลตนะแต่ถ้าผมเดา
太精致，
ผมคิดว่ามันคือเลือด
太贵了，这么小勺子。
หรอน่าจะช็อกโกแลตละมั้งเคียวโฮยักษ์ว่ะเฮ้ยไม่ใช่อ่ะเขากินอะไรกันเนี่ยโอ้ ยืดมากน้องฝากพี่คำหนึ่งนะใครรู้ว่าคืออะไรฝากบอกผมด้วยนะครับ อันนี้ผมรู้จักเป็นไส้กรอกเลือดใช่ไหมสีมันจะออกแบบแดงๆดำๆแล้วก็อัดข้าวเข้าไปข้างในด้านบนเนี่ยเป็นไส้จริงๆนะครับคงเหมือนไส้กรอกบ้านเรานี่แหละ <laughs> มันควรจะต้องหิวนะผมไม่ค่อยหิวว่ะคลิปเนี้ยกินไอติมโอเคน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วครับของดำมีน้อยมากนะลองนึกให้ออกนะครับว่าปกติอะไรฮิตๆที่เขาชอบกินแล้วมันสีดำๆนึกไม่ออกเป็นคุณคุณจะกินไหมครับคอมเมนต์ที่ด้านล่างว่าอันไหนที่น่ากินที่สุดที่เป็นสีดำนะส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะเป็นไอติมนี่แหละเพราะว่ามันยังมีไส้อยู่นะครับแต่อันที่ดำล้วนๆเลยผมอาจจะไม่ชอบนะเพราะมันเดารสชาติไม่ได้แถมรู้สึกอันตรายด้วยเวลากินนั่นแหละครับยังไงก็ตามหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กินโชว์มาไกลทุกอย่างที่เป็นสีดำถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกด subscribe ช่องเราไว้ด้วยแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วทุกคนเหมือนเดิมไม่ดราม่านะครับ